บาดากวีมาซิมูนคนไทยทุกคนสวัสดีครับคนไทยทุกคนดาดาติกาโตไกท,ทุกอนวันนี้วันนี้มาซิโมมาซิโมอยู่ที่ทะเลครับตูลีตาเลกบอยู่ที่ทะเลครับตูลีตะเลครับขอต่อ ทุกคนุคนมาเที่ยวทะเลมาเที่ยวทะเลกลับมาซิโมครับกลับมาซิโมครับมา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 รักนะรักนะจุ๊บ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 ทุกคนทุกคน เนี่โมเวเตอร์มาค่ะทุกคนเรามาดูอาหารบุฟเฟ่ของที่นี่เขามีอะไรทานบ้างมาซิมาไปเพรนดิล่ะโรสโซเพรนดิโอเคโอนยามวุ่นๆเลยบุยนั่งรอรอโซไปขี่เดี๋ยวไปข้ามินั่นเดี๋ไปเวเดรีวุ่นอะไรที่พิเศษ มะเขยาวย่สซ yes, yes, yes. oh, no, no, ิโมก็เ no, ล yes. no. mm. uh, ือ yeah. ิพย์อยากเชมาซิโมชอบเปนไหนดูไส้กรอเนี่ย Patatina con cosa? Sì. E che aveva? Va di avanti! Cosa c'è Mamma, lo che è un po' E qua, arpa... sì. Vai. Il massimo, anche patatine, vero? Ok. Ci okay. sono okay. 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 okay.

Dove andiamo? Sala, prima entrare. Ma si muove la nonna? มาซิมบมาทานข้าวโอลกัมาทานข้าวกับมาซิโม่กับก้าวมาซิโม่พบกับดูดีาประเดินดีนะสวัสดีสวัสดีครับสวยๆกันสวัสดีสวยๆสวัสดีครับเบบาดานนน Ok, bene, nonno, oh, grazie, è vero, no, no. mamma. tutti mangiare. Guarda, è premo, mamma. อันจีเร็วๆตุติวาดาติพูดไปม <Like> ันจะได้อร่อยมากๆครับตุ้งตัวเลยอบใหญ่อบใหญ่กุ้ยแลออินปานาตายืดบอกทุกคนดิชีตยืดดิชิชีตยืดครับอร่อยมากๆครับชีตยืด นี่เสดูตัวแบนเนี่ยรู้หรอว่าอูรากโอซีทุกคนกลัวถ้ามาซิโม่ทำแบบนี้อร่อยครับไอไฟฟาฉับแบนเนี่ยอร่อยครับก็ไม่ไฟฟาฉับแบนอร่อยครับไอ่หมาอที่ก็ไม่อร่อยครับอร่อยมากๆครับก็ไม่ก็ไม่โบนอร่อยมากๆครับปุ๊บมามามี่อะก็ดูกอร่อยมากๆครับอร่อยมากๆครับทุกคนทุกคน ทอดอีกทีนะคะไอ้ตัวนี้ยื้อ <laughs> มาซิโมอร่อยไหมมัมมามีมัมาม,ามามีดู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 ด,ดูมาซิโมดูดูไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะมาซิโมนี่ไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยว,นะน,ยว,น,น,ยวนั่นก็ชีสนะนะ่ะ ma se muoca ci deve comprare una cosa alla festa lo sai che la festa deve stare illuminando tutti gli uffici per lo sai perché? perché la festa è della speranza della madonna della magia allora vanno tutte illuminate insieme con il male mi sa il pleo capino มากินพิซซ za ด้วยกันบุย๊ยพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่ามาซิโม่ชอบพิซ za ไหมที่พิเชียร์ละพิซ za ไม่โอเคเนาะไม่แค่ฉันไม่ชอเชชอบครับบอกก่อนชอบครับบอกก่อนชอบครับบอกก่อนชอบพิซซ่าครับชอบพิซซ่าครับไปเกณนอวาดามีทำไมไม่มองมามา่าชอบพิซซ za ไหม ชอบ p i z z าไหมชอบครับชอบครับโอเคไปพีนิดดีด่มัน้อดียวดดูค่ะทุกคนมาซิโมจะทำมาร์จิกเห็นไหมสำหรับไม่ให้ทุกคนเห็นเฟ้นไฟอีกต่อไปเห็นไหมเฟ้นไฟแล้มาซิโมหายไปไหนอันนี้ก็คือมาซิโมเล่นมาจิกนะคะเห็นไหมโนบิโซผิวด้วยมาจิจ่ะ รูปอีพรตีนยันเบเดเลยอันขอระได้คอมเป็นเยนขอระเอ็กโคลาคุยรีคอมปาิทาซสุขยาโอโอเคแอนดอยมาซิโมซิเล่นมายากลนะตอนนี้ทำยังไงเยาเอ็กกเมซิฟ่าฟอสเอเมติคอนเกตชอบเอเมติโบกาเอ็นโดโปโนเวโดพิโ ตอนนี้มัาซิโมจะเล่นมายากลเพื่อที่จะให้เป็นไฟหายไปในพิณตาดูหายไปในพิณตาไปไหนแล้วทาอพีจะปิวมาดูเลยดูแลบพัตเตอร์นี่ตุ๊บากี้อ่ะไอ้กี้ดูดูดู